ดีครับพี่
สวัสดีครับ
พอดีผมสนใจอยากจะสั่ง custom กีตาร์สักตัวพี่
ได้แบรนด์อะไรดี
อันนี้สั่ง custom แบรนด์อะไรได้บ้างครับพี่
ตอนนี้ก็จะมี James Tyler มี Shabat ครับผม
อืมเอา Shabat ก็ได้พี่พอดี James Tyler ผมมีหลายตัวแล้วครับ
เฮ้ยโห รวยจัดอ่ะอ่าแล้ว Shabat นี่ดูไว้เป็น Strat ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ Strat ครับพี่
Strat ก็เป็นรุ่น LYNXHss Start อ่า LYNXHss พัทนะเป็น Hum Sing Sing เหมือนที่ผมใช้อยู่เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
เป็นแสนเลยอะพี่โหผมนี่ของขึ้นเลย
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยควักใจเย็นควักอะไรมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ผมเตรียมมาผมเตรียมมา
โอ้โห
ต้องมัดจำไว้ก่อนใช่ไหมพี่
มาจำใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคากีตาร์ครับผม
โอเคพี่เดี๋ยวว่ากันถ้างั้นเดี๋ยวคุยสเปคกันก่อนแล้วกัน
โอเคงั้นงั้นเชิญครับคุณลูกค้าเชิญครับอ่าเข้ามาได้เลย
ว่า อะไรยังไงบ้าง รอประมาณกี่เดือนนะพี่
รอประมาณหกเดือนครับผม
โอเคพี่ได้ครับ
อ่าโอเคแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวมาคุยเรื่อง config เรื่องสเปคกันดีกว่า
โอเคครับพี่
อ่ะมาเริ่มกันเลยครับผมอย่างแรกเลยคือรุ่นวันนี้เราจะมาดูรุ่นไหนนะ LYNXHss ก็คือ Strat
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เอช เอช เอส ก็คือ Hum Sing Sing
ใช่พี่
อ่าก็เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน
อืม
อ่าและจะ add option อะไรเพิ่มครับสนใจเป็นแบบไหนดี
อืม
body ก่อนมาที่ body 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 จะมีให้เลือกเป็นอ่า
body ก่อน body
Alder
อ่ะ
ไม้พาย Swamp Ash แล้วก็ไม่ใช่
ไม้พาย คืออะไรพี่ไม้พายคืออะไร
เอาเป็นว่ามันชื่อประเภทคือไม้พายมอฮอกกานี Swamp Ash ธรรมดา
อ๋อ อ่ะ
Swamp Ash หนึ่งชิ้นอ่า
อืมผมขอเป็น Alder แล้วกันพี่
อ่ะ Alder Alder ไม่เพิ่มตังค์ครับผมไปผ่านไปหนึ่งข้อตอนนี้ยังอยู่ที่แสนหกหมื่นเก้าพันครับผม
โอ้โห อืม
มาต่อกันที่คอคอนี่ก็มีตั้งแต่แบบ plain ๆเลยก็คือ standard เลยแบบไม่เผาไม่อะไรทั้งนั้นเรียบเรียบเมเปิลเรียบเรียบแล้วก็เริ่มต้นอ่าต่อมาที่
อือหือ
สองถึงสาม เอ เนี่ยจะบวกที่ หกพันเก้าร้อย สี่ถึงห้า เอ เนี่ยบวก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถ้าไปแบบสุดปอกเลยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคือ Master Grade Super สาม ดี Premium บวกคอเผาด้วย
เอานี้เลยพี่เอานี้เลยผมชอบตัวสุด
บวก หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเอาเครื่องคิดเลขมาเลย
โอ้โห
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ปึ๊ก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 อยู่ที่แสนแปดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ตอนนี้
โอ้โหสุดพี่สบาย
อ่ามาต่อกันที่อ่าเราได้คอแล้วได้ได้ body เรียบร้อยแล้ว มาที่หัวหัวของ Shabat เนี่ยสามารถเล่นสีได้ จะเป็น matching headstock ก็ได้ หรือว่าไม่ใส่สีก็ได้
อืม
หรือว่าจะใส่เป็นขีบล่างขีบบนก็ได้ได้หมด จะเอาสีที่ข้างบนหรือเอาสีที่ข้างล่างก็ได้แต่
ผมขอแบบของพี่เลย
อ๋อของพี่สีอยู่ข้างล่าง
โอเคพี่ อันนี้เพิ่มตังค์ไหมพี่
บวก ห้าพัน ครับผม
โอ้เอาแล้ว
กดเครื่องคิดเลขไป ตอนนี้อยู่ที่นี้ครับ เอ้ยอ่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยอ่า
โอ้โห ยิ่งบวกยิ่งไหล
สี body อยากได้เป็นสีไหนครับผม
ผมแบบชอบความแบบกากเพชรอะพี่ sparkle แบบวิ้งวิ้งอะขอวิ้งวิ้ง
อ่า sparkle วิ โอเค เอาเป็น sparkle สีอะไรดี ของผมเป็น sparkle ม่วง มันมีสีดำ สีขาว สีแดง สีเขียว
มีขาวมุกด้วยเหรอพี่
มีหมดเลย
อยากได้ขาวมุกอะ
งั้นเราก็พิเศษไปเลยให้กับลูกค้าคนนี้เลยก็คือขาวมุก sparkle ก็คือ white pearl sparkle
โอ้
จะบวกอีก แปดพันห้าร้อย บาท บวกไป
ได้พี่ ไหวไหว
บวกไป ตอนนี้อยู่ สองแสน กับอีก หนึ่งพัน บาทครับผม
หน้าแห้ง
มาต่อกันที่ฮาร์ดแวร์ครับผม อยากได้ฮาร์ดแวร์เป็นสีอะไรก็จะมีอ่า nickel age กับ gold age ก็คือฮาร์ดแวร์ทองแบบทำเก่าด้วย
อืม
ถ้าเป็นเงินไม่บวกเพิ่ม ถ้าเป็นทองบวก ห้าพันห้าร้อย
ขาวมุกมันก็ต้องคู่กับทองสิพี่
ถูกต้อง งั้นบวกไปเลยอีก ห้าพันห้าร้อย จัดไป ตอนนี้อยู่ที่ สองแสนหกพันห้าร้อย เหลืออีกจุดหนึ่งที่อ่าเป็นทาง Shabat เขานำเสนอมาก็คือตัดคอย
คอยต้องตัดอยู่แล้วพี่
อ่าตัดคอยทำวงจรตัดคอยด้วยบวกไปอีก สามพันห้าร้อย จบแล้ว
หมดแล้วพี่
ใช่ ตอนนี้ตัวนี้จะจบอยู่ที่
อันนี้
สองแสนหนึ่ง
อันนี้คือสุดกราฟแล้วเหรอพี่
หมื่น อ่าจริงๆ เรียกว่าสุดกราฟของของสเปคนี้แหละ คือถ้าจะเพิ่มอีกมันก็จะไปเพิ่มเป็นพวก Swamp Ash แล้ว แต่เราอยากได้ Alder เราก็ไม่ต้องเพิ่มตังค์
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าสเปคโดยรวมก็คือสุดกราฟเลย แล้วเราเดี๋ยวเราจะมาเลือกหย่องได้อีก แล้วก็detail เล็กๆ น้อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันหลังไมค์อีกทีว่า
อืมครับพี่
เราอยากได้ปิกอัพรุ่นอะไร
อืม
อ่าอยากให้ dot ตรง inlay เนี่ยเป็นแบบไหน
อืม
มี dot หรือเปล่าหรือว่าเป็นบล็อกอะไรเงี้ยก็ก็ว่ากันไปและเออ
อื ม
radius เราอยากได้เป็นแบบไหน ถ้าของพี่นี่จะเป็น เจ็ดจุดสองห้า compound ไป เก้าจุดห้า เป็นไง ชั้นเชิง ชั้นเชิงเป็นไง คือยังยังติดความเป็นวินเทจแต่ว่าเป็นวินเทจที่อ่าพอเข้ามาในในแล้วสามารถตั้งต่ำได้ไม่ติด เก้าจุดห้า
อืม
ยังมีความโค้งอยู่ยังแบบยังยังคงความเป็นวินเทจอยู่แต่เป็นวินเทจที่ร่วมสมัยแล้วกันใช้คำนี้
เอาแบบนี้เลยพี่
อ่ะโอเคก็คือ เจ็ดจุดสองห้า ไป เก้าจุดห้า แล้วมันจริงๆ สเปคอาจจะมี เก้าจุดห้า ไป สิบสอง จะมี เจ็ดจุดสองห้า เลย แล้วก็ เก้าจุดห้า เลย สิบ ก็มี สิบสอง ก็มี มีให้เลือกหมดเลย อันนี้ไม่เพิ่มตังค์อ่าโอืเคจบไปที่
อ ม
เจ็ดจุดสองห้า ไป เก้าจุดห้า ส่วนคอนี่ก็เอาหลักๆเหมือนพี่ไหม Medium C
เอาเหมือนเลยพี่ เหมือนเลยครับ
Medium C ไป เออ แล้วก็มาคุยกันที่detail เราอยากได้ relic ประมาณไหน มันจะมีตั้งแต่ minimal จนถึง light light edge แล้วก็ medium แล้วก็ heavy แล้วก็ extreme อ่า
เอา light ก็พอแล้วพี่ อยากให้มีความแบบขาวมุกแบบสวยๆ แบบแตกแรงงาประมาณนึงอะไรเงี้ย
Medium เชื่อเชื่อพี่ medium
medium เลยเหรอ
medium
เอา medium ก็ได้พี่ อ่ะ medium
อ่ะ medium คือ medium จะมีความแบบแตกเห็น crack ลงไปเห็นสีไม้อยู่นิดๆหน่อยๆ จะเป็นแบบพี่เลย
อ๋อ
ทะลุ ทะลุไปนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ายังไม่ยังไม่เถื่อน ยังไม่เถื่อนยังไม่ได้ถึงกับขูดถนน ถ้าเกิดแบบว่าเป็นขั้นแบบขูดถนนเนี่ยคือขั้น Heavy หรือไม่ก็ Extreme
อ่า
อ่าคำของ Shabat เขาจะใช้เป็น Extreme แต่ถ้าเกิดเป็นเป็น
อือฮึ
Fender เนี่ยเขาจะใช้เป็น Super Heavy Relic
อืม
อันนี้ก็จะเป็น Extreme Relic
อืมอืมอืม
อืมอันนี้ก็จะเป็นจัดไปเป็น Medium งาน Medium ไม่เพิ่มตังค์ถ้า Heavy ปั๊บเพิ่มตังค์ปุ๊บเลย
อะไรว่าดีผมก็ว่าดีครับพี่
โอเค ส่วนอ่า pickguard อะไรไว้เนี่ยเดี๋ยวผมเลือกให้เลยกัน
อืมครับพี่
เอาเพื่อความเหมาะสมเลย แล้วเราก็แล้วเราช่วงในระหว่างที่เรารอหกเดือนนะ เรารอกีตาร์เนี่ยช่วงระหว่างเนี่ยเราสามารถผ่อนจ่ายพี่ได้
อืมแล้วนี่ผมต้องต้องมัดจำ
อ่า อันนี้คือวันนี้ต้องมัดจำแน่นอน ถ้าเกิดมามาไม่มัดจำนี่คือออกจากร้านไม่ได้ผมล็อกร้านแล้ว
ตายแล้ว นี่ผมต้อง
เออ เฮ้ยควักเงินหรือควักปืนเนี่ยเฮ้ยเอาดีๆอ่า จะมัดจำเท่าไหร่ดี
ก็ อ่าสามหมื่นกันนะพี่
ไม่พอ
หกหมื่นเลยเหรอพี่
ขอสักห้าหมื่นหกหมื่นก็ได้
ห้าหมื่นหกหมื่นเลยอ่ะพี่ผมมีอยู่หกหมื่นนะพี่เอาไปเอาไปหมดเลยครับ
เอาโอเคเอามา โอเค แล้วเดี๋ยวอีกหกเดือนหน้าเรามาเจอกัน
โอเคครับพี่
ก็ช่วงระหว่างที่เรารอกีตาร์เนี่ย ก็เราสามารถผ่อนจ่ายได้ จนกว่ากีตาร์จะมาใน หนึ่งถึงหก เดือนนี้ จะส่งเป็นรายวันก็ได้ เหมือนบังอ่ะ ก็คือวันละพันก็ <laughs> ไม่ติด หรือว่าจะส่งเป็นรายเดือนก็ได้ ถ้ารายเดือนก็จัดมาเดือนละ สองหมื่น หกเดือนก็พอดีครบพอดี สองแสน
ได้หมดพี่ยังไงก็ได้ครับพี่
อ่า โอเค
จัดไป
แล้วไปเจอกันอีกหกเดือนข้างหน้าไปครับผม
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับผม
มาแล้ว โอ้ยผมนี่ลุ้นเลย ของแม่งอย่างสวย
นี่เปิดท่านี้เลย
ไปแล้ว ไหนดูเซ
ฟาร์ม
โอ้ย
เป็นไง เป็นไง
ของแท้
เป็นไง เป็นไง หยิบเลย
ดี พอดีสองที
ดูงานก่อน ดูงานก่อน
อืม
เป็นไง พรีเมียมไหม
เนี่ยคุณดูคอดิ
โอ้โห
เนี
ภาพ insert ต้องเข้าแล้วแหละ
่ ย
insert มา
คออะไรครับเนี่ย อะไรนะพี่ สาม ดี เหรอ
ใช่ Master Grade สาม ดี Super Super สาม ดี
อืม สีแสบตามากมันแบบมันวิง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 เลยอะ
อ่ะดูดูดูนี่ด้วย ดูความเป็น medium edge ด้วยข้างหลังข้างหลังข้างหน้ายังคงมี นี่ข้างหลังจะมีรอยแบบกระแทกนิดหน่อยอ่า
กำลังดี
กำลังดีอ่านี่
กำลังดีไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเชื่อพี่ไม่ผิดหวังนี่รอยกระเทาะ
อ่า บอกเลย
นี่
เออใช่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  เดี๋ยวดู
โอ้
ให้ดูในรูป insert ก็แล้วกัน เป็นไงพรีเมียมบอกเลย
สุดจริงพี่
คุ้มคุ้มตังสองแสนแน่นอนอันนี้กับงานดูหัว fret ด้วย หัว fret เป็นไง
กลมกิ๊กเหมือนเดิม
กลมกิ๊กหกหนึ่งศูนย์ห้า
รูปวันนี้ smooth
ไม่มีที่ติบอกเลย คอเผาหอมหอม
คอโคตรชอบเลยพี่คอโคตรดีอะ
อ้าวฟังเสียงเลยดีกว่า เป็นไง
เอาตาย
สวรรค์
dynamic มันแบบ dynamic ตอบสนองแม่งสุดมากพี่
แจ่มไหม แจ่มแมว
ไม่มีที่ติ
อีโอไดซะหน่อยไป เฉียบ high gain อีกสักหน่อยไหม
สั่นเลย
สั่นเลยเป็นไงรับกลับบ้านฟินเอิดแน่นอนบอกเลยอันเนี้ย
ผมได้ยืนหน้าตึงเลย
หน้าตึงแน่นอนคอแบบตั้งอ่ะ
<laughs> ยืน
เอออย่างนี้เลยเออไปเล่นแอคเลยอ่ะสวยอย่างนี้เสียงดีอย่างนี้คือแอคเลยอ่ะ
แอคเลยอะ พรีเมียมมันพรีเมียมมาก
สุดๆสุดๆเลย
แบบ สัมผัสเอยอะไรเอยตายแล้ว
ตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเราไม่มองตัวนั้นเลยเหรอ
ตัวไหนพี่
ตัวนั้นน่ะเออ
อันนี้คืออะไรอันนี้ยี่ห้ออะไรพี่
เออ เอ้ยจำไม่ได้จำไม่ได
เอ๊ะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
้
อันนี้ก็ตัวท็อปครับผม
เออ
สุดยอดอยู่แล้ว
ก็เกทับกันเลยอ่ะบอกเลย
คนละ feel เลยพี่คนละ feel นะกับตัวนี้คนคนละนี่เลยอะ
อ่ะ อืม
มันไม่เหมือนกันเลยอันเนี้ยผมแต่ผมชอบคอตัวนี้นะชอบมากๆเลยด้วย
เออแต่อ่าอันนี้เดี๋ยวอันนี้จะสรุปให้ฟังดีกว่ากับความเป็น
มา
Shabat อ่า
ลองหน่อยพี่นะลองสรุปสักนิดนึงโอ้โหแจ็ค
โอ้โหแจ็คแน่น
อื้อหือ
Jack and Rose อ่ะ อ่ะมากันถึง Shabat Guitar นะครับผมเป็นกีตาร์ custom ทุกจุดนะครับผมแล้วก็ custom ทุกรุ่นมีรุ่นให้เลือกเยอะมากแต่ว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเฉพาะแค่ Strat ที่เป็น hum sing sing ที่ได้รับความนิยมเยอะสุดของ Shabat นะครับผมก็คือกีตาร์ทุกตัวไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีสต็อกที่เป็นสีแบบว่าออกมาให้ให้เลือกซื้อเลยทุกตัวต้องเริ่มจากการเขียนสเปค custom ขึ้นมาเท่านั้นแล้วก็เอามาวางขายไม่มี
อืม
line product เรียกว่าอะไรแบบธรรมดาที่แบบว่าสีคือต้อง custom อย่างเดียวอะ
อ่ะเข้าใจพี่
แต่ว่าจะเป็นร้านไหน custom เอามาขายดีกว่า
อืม
สมมุติว่าร้านผมเอามาผมอาจจะเอาสีเขียวสีแดงสีม่วงมาขายแล้วก็มาตั้งวางขายอันเนี้ยผมก็เป็นคนเขียนสเปค custom ตัวนั้นมาแดงเขียวเหลืองอะไรเงี้ยเอามาวางขายเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีออเดอร์ที่แบบว่าทำมาเยอะๆแล้วก็ให้เราไปจิ้มมาว่าจะเอามาขายตัวนี้ตัวนี้ไม่มีเลยสมมุติว่าผมอยากได้สี
อืม อืม อือฮึ อ่า
sparkle สีอื่นที่ที่จะเอามาวางขายมันก็จะเป็นสีนั้นเลยหมายความว่าก็ต้องเขียนสเปคเพราะฉะนั้นทุกตัวที่ลูกค้าได้สั่ง custom อ่ะก็จะไม่เหมือนกันเลยจะไม่มีอะไรเหมือนกันนอกจากคนจะสั่งแบบนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็เพิ่มออปชั่น option อะไรว่ากันไปก็ราคาสตาร์ทอยู่ที่แสนหกพันเก้าร้อยนะครับผมแล้วก็บวก option เพิ่มจะบวกอะไรก็บวกเพิ่มไปเลยเลยแต่ถ้าเกิดแบบ plain ๆเลยไม่บวกอะไรเพิ่มเลยก็คือแสนหกพันเก้าร้อยก็หัวก็จะเป็นธรรมดาเมเปิลธรรมดาแล้วก็สีก็จะไม่ใช่ sparkle สีก็เป็นสี plain ๆอาจจะเป็นสี sonic blue สี surf green สีธรรมดาที่ไม่ sparkle ก็ได้หรือว่าจะ over finish ด้วยก็ได้หรือ multi-color color shift ที่แบบมองอันนี้เป็นสีเขียวปุ๊บเป็นสีเหลืองสีส้มอะไรเงี้ยก็ทำได้เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ผมแนะนำแล้วก็ผมมีถึงสองตัวคือไหลไหลเลยผมชอบมากชอบงาน detail คือเขาเก็บ detail ใส่ใจมากผมเป็นคนหนึ่งที่แอบเสพติดเรื่องนี้อยู่เพราะว่าผมเป็นเป็นช่างคนหนึ่งเหมือนกันถ้าเขาทำงานดีผมก็สนับสนุนเพราะว่ามันคือกีตาร์ที่น่าเล่นเลยใช่ก็เป็น made in ยู เอส เอ นะครับแต่คนทำไม่ได้เป็นคน ยู เอส นะ อ่าอะไรเงี้ยเอวี่ Shabat นะครับผมแล้วก็เรียกว่าพรีเมียมทุกจุดและจะได้สีแบบเนี้ยในการสั่งเนี่ยเป็นของตัวเองซึ่งไม่ซ้ำใครในไทยแน่นอนตอนนี้ก็คือมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นส่วนจะเป็นตัวไหนอีกอีกตัวหนึ่งของผมก็เป็นสีม่วงเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าของผมมันเป็นแบบผมยังไม่เคยเคยเอามาลองกีตาร์ให้ฟังแต่ว่ายังไม่ได้เคยมาพูดถึงอ่า
อืม
โอเคเดี๋ยวรอชมกันว่าจะเป็นคลิปไหนวันนี้ก็ใครสนใจ Shabat ก็สามารถสั่ง custom ได้เข้ามาปรึกษากันได้แล้วก็ผมมีไอเดียดีๆเยอะขอแค่เข้ามาสั่งกันอ่ากำตังกันเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวผมจะออกไอเดียให้ว่าสีไหนเกิดสีไหนเอิดคือโนหนึ่งในประเทศไทยอ่าอย่างกีตาร์รุ่นนี้ก็คนเลือกใช้ก็ศิลปินเลือกใช้ก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ก็มีนไทโทสมิธก็เป็นสีส้มนะส้มดำก็เรียบร้อยแล้วเป็นสีสลัดอันนี้ก็สามารถสั่งได้ผมก็เป็นคนดูแล setup ของมีนไททศอยู่แล้วก็ของตูนทีแมนดาวด้วยก็จะเป็นสีแดงอ่าคอขาวตัวนั้นก็จะ plain ๆหน่อยไม่ไม่ได้มี flame มีอะไรอ่าตัวนั้นก็แจ๋วเพราะฉะนั้นช่วงนี้กระแสตัวนี้กำลังมาแรงสั่งก่อนก็ได้ก่อนนะผมเลือกสีก่อนก็ได้เป็นโนหนึ่งแห่งเมืองไทยก่อนอ่าไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ